สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้ ผมจะมารีวิว ไม่ได้รีวิวนะ ผมจะมาอ่าเผยเทคนิคอ่า ซึ่งมีหัวข้อว่าสายไฟคนจน อ่าคุณเห็นอ่าสายที่ผมพ่วงแบตเนี่ยไหมมันเป็นสายที่ผมบอกเคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นสายอ่า สายสายตู้เชื่อมจากตลาดนัดนะซึ่งมันได้ผลดีมากก็คือส่วนหนึ่งอ่าอันนู้นไม่ไม่ไม่ใช่ให้ดูแมวนะครับ ส่วนหนึ่งอ่ามันเดินขึ้นไปพ่วงแบตบนบ้านอีกชุดหนึ่งแล้วก็ผมมาปรับเปลี่ยนหน่อยหนึ่งก็คือผมผมย้ายย้าย เอ็ม พี พี ที ตรงเนี้ยออกไปขึ้นไว้กลางบ้านก็คือช่วยใช้ลูกนั้นตรงๆหน่อย แต่ปัญหาที่ตามมาคือโดยปกติอ่าเราใช้สาย สายไฟเนี่ยเส้นมันจะเล็กใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู เบอร์สี่เบอร์สี่หรือเบอร์หกไม่รู้ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ แล้วส่วนตัวเนี้ยคุณเห็นสายที่มันใกล้เคียงกันไหม อ่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นสายไฟคนจนครับ เนี่ยแล้วก็ส่วนที่ต่อลงมาจาก เบรกเกอร์เนี่ย เนี่ยฮะ เป็นเส้นเนี้ยแล้วก็บอกว่าตอนเนี้ยแอมลงเกือบสิบแอมป์ อ่าตอนนี้ลงอยู่เก้าแอมป์เก้าครับตัวนี้แผงร้อยวัตต์กับแปดสิบวัตต์ครับเป็นร้อยแปดสิบวัตต์แล้วถามว่าร้อยแปดสิบวัตต์ทำไมมันลงตั้งเกือบสิบแอมป์สิบแอมป์ด้วย บางที peak สิบแอมป์ครับตอนเที่ยง ถามว่าทำไมมันลงเยอะผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าสายมันมาดีไม่รู้ส่วนสายเข้าเนี่ยสายเข้าดูสายเข้ากันครับผมซื้อมาเป็นสาย อ่า วี ซี ที ครับสองคูณสองจุดห้าครับก็เหลือเฟือครับสำหรับแผงไม่เกินสองร้อยสามสิบวัตต์ เป็นแนวทางครับสายไฟคนจนครับก็เป็นสาย วี ซี ที สองคูณสองจุดห้าแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นถ้าเกิดเราไม่มีจริงแล้วก็ซื้อ วี ซี ที สองคูณสองจุดห้า เอามารวมเป็นหนึ่งเส้นนะครับต่อไฟหนึ่งขั้วก็คือปกติมัน สองจุดห้า ใช่ป่ะรวมสองเส้นก็มันก็จะเป็นห้า square มิล ก็ใช้สาย วี ซี ที เนี่ยครับรวม จากปกติเส้นหนึ่งมันมาแยกบวกลบแล้วก็รวมให้มันเป็น ขั้วเดียวเลยให้เป็นเป็นลบหรือบวกอันเดียวเลยแต่ว่าเราจะได้ไส้ในอ่ะสองเส้นมันรวม มันก็ทนกระแสเพิ่มขึ้นมาอีกมันเป็นพื้นฐานของไฟฟ้าอยู่แล้วครับคือเรารู้ว่าสายเส้นเล็กมันรับโหลดได้น้อยพอโหลดเยอะมันจะร้อนแล้วก็เอาหลายๆเส้นมันรวม แล้วก็ไอ้พวกนี้มันก็ไม่มีอะไรครับพันปลายรวมมันก็ใช้ได้แล้วอ่านั่นแหละครับมันเป็นพื้นฐานของไฟฟ้าเวลาเราแก้ขัด คือกรณีแบบ ทำชั่วคราวใช้เกือบชั่วโคตรนะครับอ่าขอโทษนะครับบางทีอาจจะหยาบคายไปบ้างแต่คือมันเป็นเรื่องจริงครับเพราะซึ่งผมใช้อยู่เนี่ย เนี่ยครับสายไฟคนจนเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมาจากสายอะไร ซึ่งตอนเนี้ย อ่าไฟลง เก้าแอมป์เก้า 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 ก็เนี่ยใช้ชาร์เจอร์ตัวนี้ P-Star ขีดสามศูนย์ เอ แผงหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเนี่ย อ่า เรามาดูครับ เดี๋ยวผมจะ ผมไม่ได้เตรียมสคริปต์หรือว่าถ่ายตัดต่อนะครับ ผมจะสดๆเลย ซึ่งเนี่ยครับ บนบ้านผมเนี่ยคือผมย้ายขึ้นมาแล้ว อ่า ย้ายขึ้นมาแล้ว ก็อย่างที่เห็นครับ สายไฟเข้าตัวนี้จะเป็น อ่า วี ที ที สองคูณหนึ่งเอง ถามว่าอันนี้แผงหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ แผงหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ ตอนนี้กระแสลงมา เจ็ดแอมป์สองอยู่ยังไม่พีค เพราะว่าแผ่นมันหันไปทางตะวันตก คือมันจะได้ไฟตอนบ่าย อ่า ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายครับ ไฟมันจะพีค แต่ถามว่าแค่นี้มันพอเพียงพอไหมก็มันก็ยังประทังก็คือผมรออีก สองสาม วัน ผมสั่ง วี ที ที สองคูณสองจุดห้า มานะ เพื่อมาใส่แทนตัวนี้ แล้วตัวนี้ผมจะมาต่อโหลด ส่วนสายเข้าก็เป็น ที เอช ดับเบิลยู ครับ อ่า เนี่ยสายไฟออกตอนนี้ผมเจอปัญหานี่ไง วี ที ที สองคูณหนึ่งครับ สองคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือสองคูณหนึ่ง ที่เป็นที่เป็นสายไฟคนจนเนี่ย ถ้าเกิดเรามาต่อรวมนะครับเนี่ย ต่อคู่รวมคุณไม่เห็นคู่หรอก อ่า ต่อคู่รวมลงมาผ่าน อ่า ปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ ตัวเนี้ยก่อนลงแบตกลางบ้านเนี่ย อ่า แล้วก็แบตกลางบ้านส่วนหนึ่งมันจะไปเชื่อมข้างล่าง อ่า ถ้าคุณถามว่าทำไมไม่แยกแบตอยู่ต่างหากมันอันตราย คือผมเข้าใจครับเรื่องความปลอดภัยครับ แต่บางทีเราเราก็เลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ พยายามปิดผนึกแล้วก็ให้อากาศมันถ่ายเทแค่นั้นนะครับ คือบางอย่างมันไม่ต้องไปมาตรฐานเป๊ะเป๊ะอะไรครับ เพราะว่า มันเป็นโซลาร์เซลล์คนจนนะ โซลาร์เซลล์คนจน คือมันก็ไม่ได้ เกะกะอะไรครับ คือมันก็วางแอบอยู่มุมนี้ อ่าฮะ อ่าฮะ ถ้าถ้าเป็นเรื่องคุณอ่า เรื่องมาตรฐานอะไรของของพวกคุณบางคนที่คุณดูอยู่นะ คือตัดทิ้งไปครับ เพราะว่า อันนี้เราพูดถึงโซลาร์เซลล์คนจน ซึ่ง บางคนเขา ยิ่งกว่านี้สายเสยเขาไม่ได้มาตรฐานมากกว่านี้เขาก็ยังไงนี่ได้ ที่สำคัญคือต่อให้มันถูกครับ แล้วก็สังเกตสายว่าสายเส้นไหนร้อน คือซึ่งตอนเนี้ยปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ ตรงเนี้ย อ่า ลงมาแบตมันร้อนอยู่ ร้อนมากเลย เนี่ยจงขั้วเนี้ยมันร้อน เพราะอะไร เพราะว่ากระแสมันลง เนี่ยครับ เอ็ม พี พี ที ตัวนี้แผ่น หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ตอนนี้มันมาจะ แปด แอมป์แล้วครับ คือมัน peak ที่ เก้า แอมป์เลยนะ อ่า สเปคบอก แปด แอมป์แต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ peak เกือบ สิบ แอมป์ครับ เก้า แอมป์ห้า ผมเคยเห็นสูงสุดครับ มัน peak ลงมาให้ ส่วนตัวนู้นเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม อันนั้น peak เป็น สิบ แอมป์ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ peak สิบ แอมป์ ตัวนี้ peak เก้าจุดห้า ครับ เวลา peak รวมกันก็เกือบ ยี่สิบ แอมป์ครับ แผง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ ชุดหนึ่ง ร้อยบวกแปดสิบ กับชุดนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ครับ นี่ฮะ เนี่ย ตอนนี้กระแสคือแดด แดดยังโดนไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไม่ สิบเอ็ด โมง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสายไฟคนจน ได้แนว อ่า แนวคิดที่อย่างที่บอกครับ แนวคิดอย่างที่บอกคือ กรณีเรา อ่า โดยปกติเราเราเล่นโซลาร์เซลล์อ่ะ เราจะใช้สายไฟ อ่า สายไฟพ่วง สายไฟเล็ก อ่า สายไฟพ่วงแบบนี้ เดี๋ยวนะ อ่า แบบนี้ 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 เราจะตัดมาใช้กับโซลาร์เซลล์ นี่ฮะ ใช่ไหมครับ ปกติแล้วตัดแล้วมาต่อใช่ปะ ผมบอกเลยว่าถ้าให้ work นะครับตัดเป็นเส้นเดียวนะครับ แล้วก็ทำเป็นหนึ่งขั้วเลย คือมันจะได้ สายไฟข้างในอ่ะมันจะช่วยขนานช่วยขนานกันไปช่วยแบ่งเบาภาระ การโหลดฮะเพราะว่าไฟ ดี ซี เวลามันโหลดนี่ เวลามัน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  peak peak แอมป์ลงมาเนี่ยสายมันจะทำงานหนักกว่าไฟ เอ ซี อันนี้เรื่องจริงครับ ไฟ เอ ซี peak peak มาห้าแอมป์นี่ยังไม่ร้อนเท่าสิบสองโวลต์เนี่ยผมใช้ระบบสิบสองอยู่สิบสองโวลต์ห้าแอมป์มันจะร้อนกว่าคือถ้าเกิดคุณใช้สองเส้นนี้แล้วคุณไปเจอแผงร้อยวัตต์ขึ้นอ่ะมันเอาไม่อยู่อะเอาอยู่ครับแต่มันมันจะร้อนแล้วสายมันจะเสื่อม ไม่ใช่สายเสื่อมหรอก คือมันจะ พูดว่าไงคือมันมันไม่มันไม่ดีอะนะมันไม่ดีคือถ้าสายมันร้อนมากๆมันก็ไม่ดีใช่ไหม อ่า ก็เป็นเทคนิคครับคุณถ้าถ้าคุณใช้สายอย่างนี้อยู่แล้วให้คุณไม่ต้องเสียดายมันครับให้คุณต่อเป็นหนึ่งขั้วเลยครับจากปกติคุณจะแยกอ่าแยกเป็นบวกลบใช่ไหม ในสายเดียวเนี่ยให้คุณรวมมัดรวมปลายอย่างที่ผมจะทำดังต่อไปนี้ให้รวมปลายไปเลย อ่ะเดี๋ยวมันจะนานเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสายไฟคนจนมันมาจากสายอะไร อ่าที่หาได้ครับสายไฟลงแบตนะครับหาง่ายๆเลยนะอ่าคุณเห็นนี่ครับปลั๊ก พี ซี ไหมครับ ที่ข้างในมันมีสามเส้นอ่ะ อ่าต่อให้มันเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลนะครับสามเส้นคูณคูณสามเข้าไปคุณจะได้เท่าไหร่ครับสองมิลเป็นอย่างน้อย สองมิลอย่างน้อยแล้วถามว่าทำไมมันน่าใช้คือผมใช้ข้างล่างมาแล้วใช้ได้ ครึ่งปีแล้วครับมันไม่มีปัญหา สายไม่ร้อนไม่มีปัญหาสายไหม้แล้วก็เหนียวหนึบเพียงแต่ว่าเราย้ำไอ้พวกหางปลาเงี้ยดีๆหน่อย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเส้นหนึ่งซึ่งซึ่งเส้นเนี้ย ผมทำ ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยย้ำหางปลาเส้นหนึ่งอีกอีกอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เนี่ยครับคุณก็จะเห็นผมมัดไว้เงี้ยอันเนี้ยผมจะเข้า charger ออก เนี่ยผมใช้เส้นเดียวเลยครับเนี่ยสายไฟคอม เส้นเดียวเลย ตัวนี้สเปคมันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิล คูณสามเข้าไปก็ประมาณ สองจุดหนึ่ง มิล เส้นเนี้ยไส้ในจะประมาณ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร สอง สอง มิลนี่ก็รับกระแส แปด แอมป์ถึง สิบ แอมป์นี่ พอครับมันก็ดีฝ่า เราเอามาแยกใช้อย่างอย่าง ต้นคลิปที่เห็นสายที่ผมต่อ charger นะเพราะว่าตอนนี้มันขั้วมันร้อนมากคือผมรู้แล้วว่า สายไฟไม่พอแน่ผมก็เลยมานำเสนอตรงนี้ครับจะอธิบายนานหน่อย เอาละครับต่อไป เนี่ยครับ ให้เราตัดปลายหัวท้ายออกมาก่อนครับเนี่ยครับผมตัดมาแล้วก็คือสองชุด อ่า นี่อีกเส้นหนึ่งครับที่ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันครับ มาดูไส้ในกันว่า ผมบอกว่ามันเป็นสายไฟคนจน และที่คุณภาพดีมากเลย คือมันไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะครับ คือเส้นหนึ่งเราไปซื้อตลาดนั้นเส้นละยี่สิบถึงห้าสิบบาท แต่ถามว่าคุณภาพครับแก้วครับ ผมบอกเลย เพราะว่าอะไร อ่า เวลาไฟบ้านเข้าคอมมันโหลดอ่ะ มันก็กินแอมป์เยอะ มันก็ยัง มันก็ยังทนไหวอ่ะ มันไม่ไหม้เหมือนสายที่แถมมากับพวกไอ้หม้อต้มจีนอะไรพวกนั้นนะครับ ราคาถูกๆ ซึ่งมันทำเหมือนกันแต่ว่าคุณภาพผิดกัน เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า นี่นะฮะ เห็นนะ มันจะมีสามเส้น สเปคมันเส้นหนึ่งคือ คือคุณ คุณก็รู้ว่าเส้นหนึ่งอ่ะเนี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิล แต่เดี๋ยวผมให้ดูไส้มานะครับว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลของเขาอ่ะ มกอ่ะ คือสายไฟในคอมอ่ะ นี่คุณดูทองแดง เห็นไหมครับ นี่แค่ ศูนย์จุดห้า square มิลนะ อ่า สายไฟบ้านๆน่ะ ขนาดหนึ่ง หนึ่ง square มิล หนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า นี่บางทีไส้มันยังไม่เหนียวไม่หนาขนาดนี้เลยครับ นี่ฮะ เนี่ย แล้วก็ เนี่ย เราก็ตัด ตัดทีละเส้น เนี่ย สเปคเส้นนี้ก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิล เนี่ย สามเส้น สามเส้นโดยปกติเราใช้แล้วก็จะใช้สองเส้นใช่ไหม ที่เราต่อกันแบบบ้านๆเลยนะ แต่คือนั้นคือเป็นพื้นฐานแต่เนี้ยคือระบบเทคนิคขึ้นมาคือ ไฟสายไฟเนี่ยครับ ให้เล็กแค่ไหน ถ้าเกิดเราเรามัดรวมๆกันแล้วเอาไฟมันไปเนี่ย มันจะรับโหลดได้มากขึ้น ก็เหมือนลวดเส้นเดียวอ่ะ ลวดเส้นเดียวคุณคุณงอได้ก็จริงอ่ะ คุณลองเอาลวดเส้นเล็กๆอ่ะ มัดรวมกันสักสิบยี่สิบเส้นเด็แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันแข็งโป๊ก แข็งแรงขึ้น อ่า นั่นแหละครับ มันเป็นเทคนิคพื้นฐาน ซึ่งผมบอกเลยว่าสายไฟคนจนที่มาจากสายสายคอมพิวเตอร์สายคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช้ตัดหัวตัดท้ายออกแล้วมาทำเป็นสายลงแบตแก้ขัด เวลาเราเราใช้แผงร้อยวัตต์ขึ้น กรณีใช้อ่าโหลดโหลดเข้าเยอะๆโหลดเข้าแบตเยอะๆหรือโหลดออกแบตเยอะๆมันใช้ดีครับ ใช้ดีเพราะผมใช้มาครึ่งปีฝาแล้ว คนอื่นเขาอธิบายไปยังไม่รู้นะ แต่ผม ผมผมมานำเสนอครับ คือมันหาง่าย หาง่าย สายไฟคอม คุณไปที่ไหนคุณก็เจอครับ ขึ้นไปร้านคอมคุณขอซื้อเส้นหนึ่ง อ่ะผมบอกบอกเลยเส้นหนึ่งอ่ะไม่เกินตอนเนี้ยไม่เกินสามสิบสี่สิบบาทหรอก เพราะว่า มันล้นเนี่ยแล้วยิ่งเรายิ่งได้เส้นนอกใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีสเปคยิ่งเป็นสามคูณหนึ่งนะโอ้ยคุณจะได้พอรวมกันแล้วคุณจะได้สาม square มิล ซึ่งแน่นอนว่าสาม square มิลนี่ สิบแอมป์สิบห้าแอมป์ สิบไม่เกินสิบห้าแอมป์อะครับถ้าเป็นสาม square มิลขึ้นไป โดยเนี่ยสายอย่างเงี้ยสายคอมอย่างเงี้ย โฟกัสเบอร์ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าใช้มือถือเนี่ยฮะแล้วก็มัดรวม เนี่ยมัดรวมเนี่ยมัดรวมปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ไส้ สองจุดหนึ่ง square มิลซึ่งบอกตรงว่าเทียบเท่าเส้นเดียวเนี่ย เทียบเท่าอ่า เทียบเท่าอ่า สองจุดห้า square มิล ผมว่ามันจะใหญ่กว่าด้วย มันจะดีกว่าด้วยเนี่ยเอาสามสายนะครับรวมหัวท้าย เราก็ตัดท้ายนะครับ อันนี้ท้าย ท้ายนี่เราก็เอาไว้เข้าไว้นี่คุณจะย้ำหางปลากลมหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะนะ หรือว่า ใส่หางปลาแบนไอ้นี่หน่อยเข้า charger ต่อโหลดหรือว่าอ่าหางปลาแฉก เนี่ยครับเนี่ยดูฮะเส้นแค่เนี้ย แต่ไส้มันนะครับไส้มันนี่ผมบอกเลยว่า ในสายไฟคอมนะเนี่ยอันนี้จะเป็นเส้นกาวครับเส้นกาวสีเขียวฮะ สีฟ้า neutral ครับ อ่า เนี่ยผมให้ความรู้อีกอย่างนะของของสายไฟอะครับ เส้นสีน้ำตาลหรือสีอื่นที่ไม่ใช่สีฟ้านี่จะเป็นลายครับเส้นลายเส้นไฟอะครับที่ว่าเราเอา อ่าเราเอาไอ้ไขควงรถไฟจิ้มแล้วไฟมันขึ้นน่ะลายครับอันนี้ neutral กาวจะเป็นเขียว เขียวคาดเหลืองไม่ก็เขียวครับลาย อ่ะเนี่ยเราก็พัน อ่ะได้แล้ว ส่วนหัวนี้เนี่ยผมจะมาย้ำหางปลา ดูเทคนิคหางปลาหางปลาก็หางปลาแพงไหมเนี่ยผมใช้แค่เนี้ยก็คือไฟมันลงมาอันนี้มันบอกรับยี่สิบแอมป์แต่จริงๆไม่ถึงหรอกก็คืออย่างน้อยสิบแอมป์ สิบแอมป์นี่มันก็สิบแอมป์ สิบห้าแอมป์นี่มันก็รับไหวสำคัญคือเวลาเราไปไขน็อตไขน็อตตรงขั้ว ไขให้มันแน่นครับแค่นั้นเองแล้วก็เวลาเราย้ำเนี่ยย้ำให้แน่นเดี๋ยวผมจะดูว่าผมย้ำยังไงซึ่งไอ้คีมตัวเนี้ย มันมันไม่มีผมพูดตรงว่ามันไม่มีไม่มีปัญญาย้ำให้มันแน่นหรอกแต่ผมนี่ฮะตัวช่วยบ้านๆคือทุกบ้านต้องมี ห้านี่แหละ คีมล็อก คีมล็อกคีมล็อกย้ำหางปลานี่ เดี๋ยวมาดูครับนี่ฮะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเรามารวมเส้นกันแล้วเราก็นี่ครับ แล้วก็พับหัวให้มันหนาขึ้นแล้วเราก็ใส่หางปลาเข้าไป ใส่หางปลาเข้าไป ใส่หางปลาเข้าไปดีๆแล้วเอาไอ้นี่ เอาไอ้นี่หนีบหัวก่อน คือถ้าใครมีเครื่องมือที่ดีกว่านี้คุณก็จะทำง่ายงานง่ายกว่านี้แต่คือกรณีเงี้ยคือผม บ้านๆเลย บ้านๆเลยครับคือ ทำตามเท่าที่มีอ่าแล้วเราก็เอาคีมล็อกมาหนีไปก่อนนะครับขั้วหนึ่ง อ่าเดี๋ยวนะ ต้องหนีบให้แน่นนะครับ หนีบให้แน่น หนีบให้อยู่ก่อน อ่าหนีบให้อยู่ก่อน อ่านี่แหละครับเพราะว่าช่างไฟช่างไฟฟ้าอย่างน้องผมอ่ะ อ่าไม่ขอเอ่ยนามนะที่เขาอยู่ในเป็น Facebook เขาก็ใช้เนี่ยคีมล็อกเนี่ยครับ นี่ฮะแล้วก็หนีบไปก่อนหนีบแค่พออยู่แต่ตอนนี้ไม่อยู่หรอกเราก็ปรับ เราอยากให้แน่นแค่ไหนก็ปรับครับแล้วก็บีบ บีบบีบ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ผมปรับแน่นไป บีบมันครับ โอเค บีบแล้วแล้วก็เห็นนะเริ่มแน่นแล้ว และที่เหลืออีกข้างหนึ่งแล้วก็บีบ เป็น อ่า เหมือนไลฟ์สดอะนะแต่ไม่ใช่คือผมถ่ายคลิปให้ดูว่าสายไฟคนจนทำยังไง อ่านี่ฮะ แล้วก็มาค่อยๆแต่งเอาคีมล็อกค่อยๆแต่งก็ใช้ฝีมือนะครับกรณีเราไม่มีเครื่องมือที่มันมาตรฐานนะ ก็คือเป็นของใช้บ้านๆเลยเนี่ย ของใช้บ้านๆเลย อ่านี่ฮะพอเสร็จแล้วเราก็ หนีบ
อะไรหรอก
เนี่ยฮะ
ไอ้โมไอ้โป๊ ไอ้ไอ้โป๊ก็ไหวหรอกใช่ไหมอ่ะ มึงไปฆ่าอะไรบ้าง โอ้ยโป๊ไม่กันหรอก
อ่าเนี่ยครับหนีบ
ยัง ปล่อยมันออกแม่งดื้อ
หนีบคือพยายามหนีบให้มันให้มันอยู่ก่อนปุ๊บพออยู่แล้วคือเราดึงอย่างเงี้ย ดึงแรงๆโอเคอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเนี่ยมาย้ำครีม Lazada ครับตัวละตัวไม่ถึงร้อย เนี่ยครับย้ำย้ำช่วงไหนก็นี่ฮะ นี่ย้ำอย่างนี้ อืม ย้ำ ย้ำให้อะไรนี่ให้มันมีรอยบุ๋มลงไป ย้ำเนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วครับคือคุณไม่ได้เอาไปดึงรถสิบล้ออะไรใช่ไหมครับคือเราให้มันนำกระแสอย่างเดียว อ่าแล้วก็เราก็มาพันสกอตเทปสกอตเทปก็ยี่ห้อดีๆหน่อยอย่าง สาม เอ็ม ครับ สาม เอ็ม สาม เอ็ม จี นึกว่าก็ไม่รู้แต่คือคุณภาพมันดีฝ่ายม้วนละสิบบาท ถูกกว่าม้วนละสิบบาทสิบห้าบาทที่เราซื้อซื้อปีกตามแถวร้านทั่วไปครับคือขอให้มันเป็นยี่ห้อที่ว่ามันเหนียวหน่อยแต่ผมเลือก สาม เอ็ม ตัวถูกสุดอะ สาม เอ็ม ไอ้รุ่นเทมเพกอะครับ ซึ่งผมผมทำไฟบ้านอยู่นะทำไฟกับลูกพี่ผมแล้วก็ ผมเห็นเขาใช้แล้วก็ ถ้าเป็น ฉลากแดงของ สาม เอ็ม อ่ะมันจะเหนียวเนี่ยแค่เนี้ยเราเสร็จแล้วแค่นี้ปุ๊บแล้วนี้เราก็มาหา เนี่ยท่อหดคุมอีกทีหนึ่งก็เนี่ยครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับสายไฟคนจนซึ่งผมเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปเปลี่ยนลงแบต เนี่ยครับซึ่งเป็นสายไฟคอมเส้นเดียว อ่าใช่ครับถ้าเกิดเนี่ยครับเทคนิคแค่นี้เองครับเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยยาวประมาณเมตรห้าสิบ เมตรยี่สิบอู้เหลือเฟือแล้วครับลงแบต แล้วถามว่ามันเหนียวผมว่ามันเหนียวแข็งแรงกว่าไอ้ไอ้สาย ไอ้สายไฟซิลิโคนอะไรที่เขาขายขายกันน่ะที่คู่หนึ่งเป็นร้อยครับ คืออันเนี้ยเราเราทำเองเนี่ย ไม่ถึงร้อยอ่ะสองเส้นแล้วถามว่าคุณภาพดีไหมก็ผมใช้มาครึ่งปีแล้วไม่เห็นมันร้อนมันอะไร กระแสลงเก้าแอมป์สิบแอมป์ แผงหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ อาจจะรองรับถึงเกือบสามร้อยวัตต์ด้วยมั้ง คือสามร้อยวัตต์มันก็ลงสิบห้าแอมป์คือมันรองรับได้อยู่แล้ว อ่าเนี่ยครับสายไฟคนจนครับเดี๋ยวผมก็มาเดี๋ยวผมจะเอา อ่า ท่อหดมาหุ้มอีกทีหนึ่งหุ้มทำสัญลักษณ์บวกลบ ก็มีเท่านี้ครับเทคนิค อ่าเนี่ยครับก็เดี๋ยวผมต้องรีบไปเปลี่ยนเพราะว่าขั้วมันร้อนเพราะว่าเดี๋ยว หลังจาก จะเที่ยงอ่ะอันนี้มันสิบเอ็ดโมงแล้ว หลังจากเที่ยงก็ อ่าผมบอกเลยว่ากระแสมันจะพีคลงมาตรงนู้นนะมันจะลงเก้าแอมป์กว่าซึ่งซึ่งสายตอนนี้ขนาดลงเจ็ดแอมป์มันยังร้อนขนาดนั้นแล้วเพราะว่ามันเป็นสาย วี ซี ที สองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่ง square มิลครับแยกแต่อันเนี้ยเราจะไปรวมอันเนี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับสามเส้นเท่าไหร่สอง square มิลครับ โอ้ สบายครับกระแสดีวิ่งดีด้วยครับวิ่งเต็มอันนี้เรื่องจริงครับ
ปูตายหมดแล้ว
ก็คือถ้าเป็นเส้นเดียวอ่ะ เส้นเดียวต่อให้เป็น ศูนย์จุดห้า มิล ไฟไฟเวลาวิ่งมันก็จะสูญเสียเยอะซึ่งแน่นอนว่าระบบสิบสองโวลต์ก็ต้องใช้สายใหญ่ๆ แล้วสำหรับคนลากหญ้านะคือบ้านผมก็ไม่ได้มีฐานะอะไรแต่คือผมจะนำเสนอของที่ว่ามันมันมีประโยชน์และใช้ได้จริงคืออย่างเนี่ยสายไฟคอมพิวเตอร์ นี่สายไฟคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเส้นเล็กไป เล็กไปครับอันนี้มันแค่ ศูนย์จุดห้า เองไหม ศูนย์จุดห้า เองเนี่ย แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ฮะไปไปต่อโหลดคือเราแยกเลยจากปกติเราต้องใช้สายร่วมกันใช่ปะข้างในมีสามเส้นแล้วก็ มันจะมีลายนิวตันกาวเราจับมัดรวมครับมันจะได้ อ่าทนกระแสขึ้นมาเป็นสามเท่าของตัวมันครับอันนี้เรื่องจริงครับ ก็เปรียบเทียบจากอะไรก็ลวดฮะลวดเส้นเดียวคุณจับงอสบายคุณลองมัดรวมมาสักสิบเส้นยี่สิบเส้นเนี่ย ลองครับเหมือนตะเกียบอะตะเกียบอันเดียวคุณหักได้อะแต่ถ้าสิบอันคุณหักได้ไหมล่ะโอ้ย กัดฟัน หน้าสั่นนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนี่แหละครับสายไฟคนจนก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาท่อหด มาคุมทำเป็นบวกลบอีกทีแล้วผมจะเอาไปเข้าขั้วหนีบ ที่เห็นก่อนในรูป เพราะว่าผมต้องรีบทำก่อนเที่ยง เพราะว่าถ้าเที่ยงแล้วเดี๋ยวกระแสพีคอ่าแผงหนึ่งร้อยหกสิบแอมป์ผ่าน charger อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม P Star ขีด สามสิบ เอ ที่ผมใช้อยู่น่ะมันได้ไฟลงมาเก้าแอมป์เลยครับ อ่าแผงหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ได้ไฟเก้าแอมป์ เก้าแอมป์ สอง เก้าแอมป์ ห้าเวลามันพีค
ลูกก็หายไปไหน
โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับนี่แหละครับสายไฟคนจน
ล่วง
เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
ไม่ได้เก็บเรา
ซึ่งบอกเลยมันดีกว่าสายปลั๊กตลาดนัด ธรรมดาที่เราใช้กัน เสร็จแล้วครับสองเส้นนี่แหละครับอีกเส้นหนึ่งบวกอีกเส้นหนึ่งลบครับสายไฟคอมสองเส้นอ่ะ
ไม่มี
ผมให้ อ่ะเส้นละห้าสิบบาทเลยสองเส้นละสองเส้นร้อยหางปลาตัวอะไรเองครับถ้าคุณซื้อมาเป็นแบบนี้ ไม่ถึงร้อย อ่ะเต็มที่ร้อยหนึ่งเนี่ยใช้ไปเลยครับใช้ลืมแล้วก็ ครีมย้ำหางปลา นี่ไงครับ นี่ครับ ทำให้ดูแล้วนะครับของบ้านๆหมดเลย เอาละครับขอบคุณที่รับชมครับนี่แหละครับสายไฟคนจน เสร็จแล้วครับสวัสดีครับ